มื้อนี้เมียบอกอยากกินโรตีสายไหมผมก็เลยได้มาซื้อให้อยู่ตลาดเวอร์โซนที่ผมย่างนี่คือโซนของกินครับย่างบ่ทั่วครับเพราะว่าตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่อีหลีครับโรตีสายไหมต้องเป็นของอยุธยาเท่านั้นครับที่ผมมานำหามื้อนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่สิเป็นตลาดนัดครับของตลาดเวอร์ในแถบนี้ตลาดเวอร์แหละครับใหญ่สุดแล้วที่ผมมาประจำศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมจะมาประจำเพราะว่าผมต้องมาทำธุระอยู่นี่ก็เลยแวะเข้ามาซื้อของกินหลายเวลาก็น้อยรายละเอียดก็เลยบ่หลายครับแต่ว่าตลาดเวอร์นี่เป็นตลาดดีๆตลาดหนึ่งเลยครับ
ขายยังไงครับ
ชุดละสี่สิบบาทค่ะ
เอาเอาชุดหนึ่งครับ
มีแป้งธรรมดากับใบเตยอะ
เอาใบเตย
กลัวสิย่างพอร้านนี่ก็เหงื่อแตกเอาเรื่องเพราะว่ามันเป็นตลาดไงครับย่างวนไปเวียนมานั่นล่ะหา มันเป็นอย่างในเมียอยากกินก็ต้องหาให้มันซะแตก ยากคักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำก็บ่พอแล้วก็ต้องมานำหาของกินให้มันซะแตกอีกแต่ละมื้อแต่ละเว้นเมื่อยก็เมื่อย
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ปวดหัวกับมันครับต้องซื้อให้เมียครับ ตามนั้นแหละครับเมียถูกที่สุด